ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมอาร์ม นิรนามนะครับ ก็วันนี้ขอเชิญชวนทุกท่าน มาเที่ยวทุ่งนา จอนนี่มือปราบนะครับ วันนี้ก็จะมีคอนเสิร์ต แล้วก็มีการ กางเต็นท์โต้ลมลมร้อนครับผม เพราะว่าตอนนี้ไม่หนาวนะครับ ร้อน แต่ว่าประมาณสัก สามสี่ทุ่มนี้ก็อากาศก็จะร้อนขึ้นนะครับ เอ้ยอากาศก็จะเย็นขึ้นครับผม ก็อยากเชิญชวนพี่น้องทุกท่านที่อยู่ใกล้ๆก็แวะมาเที่ยวได้นะครับ ทุ่งนาจอนนี่มือปราบครับผม แล้ววันนี้พวกผมก็ มีหน้าที่โบกรถนะครับ ก็ได้โบกรถสวัสดีว่าไอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
เออ
ครับวันนี้พวกผมก็ มีหน้าที่มาโบกรถครับ อ่าพอหลังจาก หลังจากที่เมื่อเช้าผมก็ได้ให้อาหารไก่ดูแลไก่แล้วก็ฉีดยาไก่นะครับ พอประมาณสักสิบโมงเช้าผมก็จะมาดูแลทางด้านหน้าทางลานจอดรถนะครับ ก็ ดูแลความสะดวก ให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว ที่ทุ่งนาจอนนี่มือปราบนะครับ แล้วผมก็ตอนนี้ก็เมื่อวานที่ไม่ออกคลิปก็คือไปนอนคิดดูก่อนว่าจะเปิด YouTube ต่อหรือเปล่า แต่ผมก็ได้กำลังใจจากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้กำลังใจผมมา ให้ผมได้ดำเนินงานต่อไปครับ แล้วก็ส่วนพวกเกียนอยากจะด่าก็ตามสบายคุณครับ เพราะว่าผมก็รับได้ครับผม อาจจะมีบ่นบ้างมันก็ธรรมดาครับ ชีวิตมนุษย์ทุกคน มี มีโกรธมีโมโหครับคนเรามันทุกคนมันเหมือนกันครับผม หรือว่าจะบอกว่าพวกคุณไม่มีไม่โกรธคน คนไม่มีอารมณ์ ทุกคนมีอารมณ์หมดครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีอารมณ์ แต่บางกรณีเนี่ย คุณมาว่าผมอะไรอย่างเงี้ย มันบางครั้งก็ ก็ไม่เป็นไร วันนี้ผมก็รับได้ แต่บางครั้งข้อความบางข้อความมันก็แรง แต่ก็ ไม่เป็นไรครับ เชิญตามสบาย คนเราไม่ รู้จักใจเขาใจเราก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ เพราะว่าผมก็ เป็นบุคคลสาธารณะคนหนึ่งณตอนนี้ครับผม แล้วส่วนที่ว่าพี่ๆน้องๆบางท่านที่ให้ผม cover เพลงตอนนี้มัน มันคือว่าผมไม่สามารถ บิวอารมณ์ได้ครับผม เพราะว่าบางทีมันเหนื่อยมาครับทำงานเหนื่อยมาละ แล้วช่วงนี้มีงานด้วยพวกผมก็ไม่ค่อยได้หยุด เมื่อวานนี้กว่าจะเสร็จจะอะไรเสร็จก็สามทุ่มกว่าแล้วครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาครับ
สามทุ่มทุกวันครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วครับเนี่ย โอ้ ครับสาวครับผมมาเที่ยวครับแดนมา ก็สวยครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมหรอกผมก็มองไปงั้น
หลายคนก็อยากให้แบบแสดงแสดงมีเวทีไม่ไม่ต้องแสดงครับแค่เดินกันเดินไม่ไหวแล้ว
อ๋อ ว่าคนถ่ายวันนี้ก็เป็นม่อน ดับเบิลยู วาย ครับให้น้องม่อนมาให้ถ่ายให้นิดนึง เมื่อวานผมก็หายไป ม่อนก็มีอะไรอยากจะฝากบ้างครับวันนี้
ไม่มีอะไรมากครับผม ตอนเย็นๆก็มาเที่ยวกันครับผม ยินดีรับใช้
ทำไมหน้าม่อนเป็นอย่างนี้ครับเหนื่อยเหรอครับ
ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อย
ดูเหมือน
ใครบอกว่าผมเหนื่อยผมไม่เหนื่อยเหนื่อยที่ไหน
ดูเหมือนแบบว่าเหนื่อยๆล้าๆอะไร
ครับผมก็ไม่ได้หยุดครับไม่มีวันหยุดครับก็ทำงานทุกวันครับธรรมดา
อ๋อครับ
ร่างกายสะสม
ไงก็ต้องอดทนครับเราอยู่ที่นี่ครับผมเราก็ต้องเข้าใจครับว่าเออที่นี่เป็นยังไงใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่ามีอะไรจะพูดบ้างครับม่อนพูดมา
ไม่มีนะครับ เหนื่อย แค่นี้แหละครับผม
อ่าครับ ครับวันนี้ก็ เดี๋ยวถ้าผมว่างๆนะครับเดี๋ยวยังไงผมก็จะ cover เพลงสักเพลง เมื่อวานนะ cover แล้วครับพอดีน้องให้น้องเขาถ่ายน้องเขาก็ดันมาพูด กลบเสียงเพลงไปผมก็เลยได้ลบคลิปไปครับก็ไม่ได้โพสต์ลงคลิปนะครับแต่ว่าถ้าวันนี้ถ้ามีจังหวะ ผมอาจจะ cover เพลงเพื่อชีวิตเก่าๆสักเพลงหนึ่ง หรือว่าเพลง สตริงก็ไม่แน่ครับต้องดูก่อนเพลงสตริงก็จะเป็นเพลงเก่าๆที่ว่าผมเคยดีดได้ร้องได้แต่เพลงใหม่ๆเนี่ยต้องมานั่งแกะครับ และช่วงนี้ไม่มีเวลาแกะได้แค่ช่วงท่อนฮุกครับผม ไอ้ท่อนเริ่มต้นนี่ร้องไม่ได้เลยครับเล่นไม่ได้เลยเพราะว่ามัน มันไม่มีสมาธิในการ เล่นครับ คือพูดง่ายๆไม่มี
ไม่มีอารมณ์
ไม่มีอารมณ์ที่จะเล่นกีตาร์ครับ แต่ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมต่อไปเพราะว่าผมก็ ผมเหนื่อยครับแต่ว่าผมก็ต้องสู้ต่อไปบางท่านก็ ว่าผมว่าเอออยู่ไม่ได้ก็ไปสิครับอะไรอย่างนี้มันก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าพวกคุณไม่ได้มาอยู่อย่างที่ผมอยู่ จะหาว่าผมพูดประชดประชันผมไม่ได้พูดประชดประชันครับผมพูดในเรื่องจริง ในการทำงานใน ทุกอย่างในทุกๆวันนี้ แต่ก็สู้ไหวครับเพราะว่า ได้กำลังใจมาเยอะก็จะสู้ต่อไปสู้ให้มันถึงที่สุด
เห็นแต่สิ่งที่มันสวยงามมันก็ไม่ใช่ครับทุกอย่างมันก็มีเรื่องบางมุม ที่คนอื่นๆยังไม่เคยเห็น
อ๋อใช่ไหมครับม่อนพูดดังๆหน่อยครับม่อน
อ่าเนาะ บางมุมคุณอาจจะเห็นโอ้อิจฉามาอยู่นี่มา
อืมสบายนะม่วนเนาะสนุกเนาะอะไรอย่างเงี้ย
มาเปลี่ยนกันครับสักหนึ่งวัน ผู้ใดออกก่อนนี่สิยุ้มออกเลยนะ <laughs> เอาพูด
ยังไงก็คลิปนี้ก็ ก็ฝากขอบคุณอีกครั้งนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจผมต่อไป ความดีครับ ถ้าเราไม่พยายามทำเลย แล้วความชั่วมันจะเข้าครอบงำจนวันหนึ่ง ความดีมันจะกลายเป็นว่าทำยาก ถ้าเราไม่รู้จักทำความดีไม่ต้องทำเยอะครับวันละนิดวันละหน่อยก็พออย่างช่วยเหลือคนนั้นเล็กๆน้อยๆเนี่ย
ครับ ครับ ครับผมแต่ว่าที่สิ่งที่สำคัญอย่าทำดีแค่สร้างภาพครับมันไม่มีประโยชน์ครับเดี๋ยวสักวันหนึ่ง คนเขาก็รับทราบครับผมฝากไว้ด้วย
ครับยังไง
ต้องทำดีและต่อหน้าและลับหลังครับผม
ครับ มีอะไรฝากไหมม่อน
ครับไม่มีอะไรมากครับมีแค่นี้แหละครับ
ครับยังไงก็ ความดีครับผมทำต่อไปครับ ทำเลย วันหนึ่งความชั่วมันจะเข้าครอบงำจนวันหนึ่งคุณทำความดีไม่ได้
ครับผม
ผมเป็นคนตรงครับผม ยังไงก็ ขอฝากเป็นกำลังใจ คนคนหนึ่งนะครับที่ทำงานอยู่พัทยานะครับเป็น เอฟ ซี ท่านหนึ่ง ที่ได้โทรมาคุยกับผมแล้วผม รู้สึกว่าผมเห็นใจครับแต่คนเราอย่างว่ามันไม่มีทางเลือกครับเขาถึงต้องไปที่นั่นนะ
เบอร์ห้าการกันตินันนายกเบอร์ห้า
ครับ
เบอร์ห้า
การกันตินันนายกเบอร์ห้า
นี่ก็รถหาเสียงครับมันก็เลยมีเสียงแทรกเข้ามาแต่อย่างนี้วันนี้ก็ ขอฝากถึงคนคนหนึ่งนะครับที่ทำงานอยู่พัทยานะครับ ขอให้สู้ๆครับผมยังไงสักวันคุณต้อง ผ่านไปได้ครับเขาถึงว่า ฟ้ามืดก็คงบ่ดนครับจังใดฟ้ามืดมันก็ต้องสว่างได้ครับ ฝนตกจังใดมันก็มีวันเสาร์ครับ ก็คือคือแบบชีวิตเฮานี่แหละครับ สู้ต่อไปครับจังใดคลิปนี้ก็พอซ้ำนี้นะครับสวัสดีครับ